สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้าทั้งช่องอีสานบ้านนาพามวน บ่ได้ลงคลิปหลายมือพี่น้องเอ้ย ยากนำโทรศัพท์พี่น้อง ยากนำโทรศัพท์ทั้งยากนำอันระบบของ YouTube เนาะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทางระบบ YouTube เพิ่นมี กฎกติกามาใหม่พี่น้องยุ่งยากหลายเฮ็ดหยังก็ต้องระมัดระวังจ้ะพี่น้อง เกี่ยวกับการมาเฮ็ดคลิปถ่ายงัวคือกันพี่น้อง เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ให้ บ่ให้งัวมีเชือกจ้ะพี่น้อง บ่ให้เชือกติดนำเข้างัว ถ่ายต้องระวังเชือกพี่น้อง คันมีเชือก อยู่ข้องัวหรือว่างัวอยู่ในคอก ทางระบบเพิ่นก็ถือว่าเฮากักขังสัตว์เนาะจ้ะพี่น้องเด้อ อ่าถือว่าเป็นการกักขังสัตว์จ้ะพี่น้อง เพิ่นให้ถ่ายแบบแบบธรรมชาติพี่น้องแบบงัวก็ต้องอยู่นำทงไร่ทงนา อยู่นำที่โล่งๆพี่น้อง แบบมันเป็นธรรมชาติของเขาเนาะของสัตว์เนาะจ้ะพี่น้อง อ่าทั้งอีกอย่างหนึ่งโทรศัพท์ยายก็มีปัญหาจ้ะพี่น้อง เกี่ยวกับอัน โทรศัพท์ยายมัน แบตมันเสื่อมพี่น้อง ยายก็เลยบ่ได้ถ่ายลงจ้ะพี่น้องยายก็มีสองเครื่อง มีแต่เครื่องโหลโหล เครื่องนั้นยายสิเป็น ตัวเอาไว้ถ้า ถ้าถ่ายลงเอ่อทาง YouTube เนาะ เอาไว้ถ้าตัดต่อพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นเดสมอเล่แล้วพี่น้อง แบตเสื่อมยายยังบ่มีเงินซื้อแบตดอก ไปถามเบิ่งแบตแล้วเพิ่นก็ว่าหกร้อยกว่าบาทจ้ะพี่น้องแบต ยายก็เลยมาเอาเครื่องนี้เครื่องนี้ผัดตัดต่อบ่ได้พี่น้อง เครื่องนี้ผัดเป็นเว้าจังใดถ่ายจังใดก็ไปจังสั่น เพราะว่าทางแอปตัดต่อของยายมันโหลดไปบ่ได้พี่น้อง มันโหลดบ่ได้เลย ถ่ายจังใดคือเอาจังสั่นยายก็เลยเอาแต่เครื่องนั้น ถ่ายตัดต่อลง เวลาเชือก เอ่องัวมีเชือกจังซี่เนาะเราก็ตัดออก บ่ให้เห็น ลำบากใจอยู่พี่น้องเอ้ยการที่มาเฮ็ดคลิปเอ่อลงช่องก็ได้เนาะพี่น้อง ลำบากจังใดวัดติพี่น้อง มันมีประเด็นหลายอย่างพี่น้องเอ้ยช่องยายก็บ่ทันใหญ่โตเนาะคนติดตามก็ยังบ่หลายห้าพันกว่าพี่น้อง บัดนี้ช่วงนี้คนก็เบิ่งหน่อยจ้ะเพราะว่าช่องเฮาน้อยช่องเฮาบ่ดัง ยายก็มาเฮ็ดเกี่ยวกับเอ่อ เกษตรบ้านๆเนาะกับการเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ช่องยายก็เฮ็ดเกี่ยวอันกับจังสี่มาโดนแล้วล่ะตั้งแต่ปีกายแล้วพี่น้อง ก็ถามตัวเองว่าท้อแท้บ่ท้อแท้ท้อแท้มากๆจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบางที่ก็คนก็คอมเมนต์เฮาบ่ดีแน่ ยอดเบิ่งเฮาก็น้อยแน่ เว้าง่ายๆมันก็บ่สมประกอบนะพี่น้องเอ้ย อีหยังเฮาก็บ่มีต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่มีต้นทุนต้นทุนเฮาน้อย เฮ็ดหยังลงไปก็พอส่ำนั้นพอปานนั้นล่ะจ้ะพี่น้อง ท้อแท้บางทีก็เบิดกำลังใจว่าสิเฮ็ดต่อไปบ่หรือสิถอย แต่ว่าก็ซัวสิมีคนติดตามมาหาพันเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า น้ำใจพี่น้องเฮาก็ดีอยู่จ้ะพี่น้องที่ติดตามเนาะ เพิ่นกดติดตามไว้แต่ว่าบางเที่ย อ่าเพิ่นก็เบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่ล่ะจ้ะพี่น้องคนติดตามหาพันกว่านี่แต่ว่ายอดเบิ่งก็แค่หลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ยายบอกตรงๆเด้อจ้ะ ยายบอกตรงๆบาดนี้ช่วงนี้โทรศัพท์ยายมีปัญหาก็เลยบ่ค่อยได้ อ่าถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะก็บ่ได้ต่อเนื่อง ตะกี้ปีกายนี่ อันยายเลี้ยงงัวสิบห้าโตวยายก็ ถ่ายงัวลงเกี่ยวกับงัวลงลงทุกมือเลยจ้ะพี่น้องลงทุกมือให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ บาดนี้ยายขายงัวออกเหลืองัวอยู่สี่ห้าโตวก็ ก็บ่ค่อยได้ถ่ายลงเพราะว่ายายบ่ได้ไปถ่ายนำตลาดนัดจ้ะพี่น้อง ยิ่งช่วงนี้เอ่อเกี่ยวกับการเฮ็ด YouTube นี่มัน มันเคร่งครัดหลายก็เลย ยายก็เลยห่างๆจ้ะพี่น้อง ว่าสิมาเฮ็ดเกี่ยวเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังน้อให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เกี่ยวกับการร้องรำทำเพลงก็ ก็พอปานนั้นล่ะจ้ะพี่น้อง คือสิมาเฮ็ดเกี่ยวกับ หาตัวเลขมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งบ่พี่น้องเขาเจ้าคือเฮ็ดสำบายอยู่เนาะ นั่งเว้าแวะๆบ่ได้ไปตากแดดตากฝนบ่ได้ไป ขี่รถตะล่อนตะล่อนไปหาทายงัว บ่ได้ไปอยู่กลางแจ้งนั่งอยู่ในบ้านนั่งอยู่ในรถก็ มีตัวเลขคนส่งตัวเลขมาให้ก็เอาลงให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งจังซี่ เขาเจ้าคือหาเงินสำบายแท้พี่น้อง คนเบิ่งก็หลายคนติดตามก็หลาย คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะคนเฮาความหวัง อยาก ถือเลขว่าง่ายๆผู้สำหรับผู้เพิ่นมักเล่นเลขเนาะพี่น้องเนาะ เอาลงไปสิมีคนเบิ่งบ่ล่ะฮะ เพราะว่ายายก็เป็นคนมักเลข วิเคราะห์เลข ติดตามเลขอันนั้นอันนี้มา ก็เข้ามาทุกงวดล่ะพี่น้องแต่ว่าคันเฮาบ่มัก เฮาก็จับบ่ถือเฮาเห็นตำตาอยู่เฮาก็บ่เอาอะนะพี่น้องว่าง่ายๆเนาะคันเฮาบ่มีโชคเนาะ บัดออกมาแล้วโอ้ยโอ้ยได้แต่โอ้ยล่ะพี่น้องเจ็บท้อง คลิปนี้ยายก็ บ่มีสาระอีหยังหลายดอกจ้ะมีสาระเกี่ยวกับเอ่อการ มาลงคลิปนี่แหละทั้งช่องยายห่างหายไปหลายมือสาเหตุมันก็มาจากสิละพี่น้องช่วงนี้ โทรศัพท์ยายน่ะมันแบตเบิดพี่น้องเครื่องนั้น เครื่องนี้ก็ เครื่องนี้ก็โหลดบ่ได้บาดนี้ถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อโหลดโหลดบ่ได้ทั้งแอปโหลดบ่ได้ เพราะว่าเขาให้ เขาให้เฮาเสียรายเดือนรายปี ให้เฮาเสียเงินเนาะยายก็เลยบ่บ่ บ่สมัครตรงนั้น ก็เลยเอาเอาถ่ายไปธรรมชาติจังซี่แหละพี่น้องถ่ายแล้วก็คืออัปโหลดลงให้พี่น้องเฮาเบิ่ง พาพี่น้องเฮามาเบิ่งงัวสวยๆงัวงามๆพี่น้อง งัวงามอีหลีเป็นงัวพันธุ์ใหญ่พี่น้องราคาหลักแสนกว่าเนาะเพิ่นซื้อมาเนาะช่วงงัวแพงๆเพิ่นก็เลยเลี้ยงไปก่อน เลี้ยงไปก่อนบ่เดือดร้อนนำเงินดอก พี่น้องเพราะว่างัวมันลงราคางัวถูก เพิ่นก็เลยมาปลูกหญ้า ปลูกหญ้าไว้ให้งัวกินบ่ให้งัวมันจ่อย มีเฟืองแหน่มีหญ้าแหน่พี่น้องก็หญ้าธรรมชาติแหน่ก็เล็มไปแหน่ ให้เพิ่นอยู่ในเฉพาะพื้นที่เจ้าของเพิ่นก็บ่อยู่นำงัวดอก มาปล่อยไว้ในคอกจังซี่แล้วเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดงานนอกบ้านเขาเจ้าก็สำบายเฮ็ดสำบายเฮ็ดถูกหลักอยู่พี่น้อง เฮ็ดถูกหลักอยู่เฮ็ดแบบนี้นะเฮ็ดดีแก่ตัวเองล่ะพี่น้อง บ่ได้ไปหอบห่อข้าวนำก้นงัวตะล่อนตะล่อนเบิดมือเนาะ งัวเพิ่นเป็นงัวพันธุ์ใหญ่งัวงามพี่น้องงามคักงามอีหลี งามบ่มีหม่องตีเลยพี่น้องก็ได้ลูกปีละโตอยู่เด้ เพิ่นซื้อมาทีแรกก็ซื้อมาแม่ลูกคู่เดียวหนึง เดี๋ยวนี้ก็มีหลายโตแล้วพี่น้องนี่อยู่นี่ก็สี่ พูนอยู่ทางพูนอีกพี่น้อง อยู่พูนอีกก็สอง ติดติดทางล่ะพี่น้องหน้าเพิ่นก็อยู่ติดทาง เพิ่นก็เลี้ยงสำบายอยู่พี่น้องเอ้ยนี่แหละอ้อมรั้วลวดไฟไว้นี่ เจ้าของกับ ยามเที่ยงก็จังมาเบิ่งน้ำในแค่นั้นล่ะพี่น้องเฟื่องเพิ่นก็ เอาไว้พูนหลังคาเหลี่ยมๆพุ่นเพิ่นก็เฮ็ดเป็นช่องไว้เฟื่องให้สำหรับงัวมันไปกิน มักอยู่พี่น้องมักอยู่เฮ็ดระบบแบบนี้ยายมักมัก แต่ว่าพื้นที่ของยายมันบ่เหมาะสมมันอยู่หน้าโน่นหน้าหิน น้ำก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้องจอใหญ่มองหันมองนี้ก็บ่ค่อยมี หน้าแล้งยังสิบ่มีน้ำเลยไหลทีละหน่อยไหลแล้วก็เบิดพี่น้อง เอาจากคลิปนี้ก็ ยายก็มาฝากความคิดฮอดให้พี่ให้น้องเฮาถึงพี่ถึงน้องเฮา ทุกทุกท่านเด้อที่ยังติดตามช่องยายอยู่จ้ะเป็นกำลังใจให้ยายเนาะ ขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองอย่าขาด ใส่ในถุงในไทยเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพมาอันดับแรกแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าคลิปนี้ยายไปก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ